ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับ
โอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับ เช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Skibidi นะครับ ก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับ ก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ สี่สิบเก้า นะครับ ก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ สามารถเติมได้สามแบบนะครับ เป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับ ก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยครับทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับ ก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับ แล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับ ก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับ ไม่เกณฑ์แน่นอนนะ ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็จะมาเล่น Roblox แบบที่มีชื่อว่า Swordburst สาม กันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ตามปกคลิปชื่อคลิปนะครับวันนี้ก็จะมาพาทุกคนวิธีการไปโลกสองนะครับแบบนี้นะครับผมถ้าพูดตามตรงง่ายๆ ภายใน ห้า วินาทีคือไปตีหมู boss แค่แหละนะครับ คุณก็สามารถไปโลกสองได้แล้ว แต่ว่าพูดอย่างนี้คลิปคงไม่ถึงสิบวิซ้ำ <laughs> แต่นะครับคลิปนี้ผมมาแถมให้ก็คือผมจะสอนทุกคนฟาร์มเวลนะตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเลเวลยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าเวลอืมเพราะเวลประมาณยี่สิบสามขึ้นไปเนี่ยทุกคนก็ควรต้องไปฟาร์มโลกโลกสามกันแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอยี่สิบห้าแล้วกันเลขสวยดีนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ เกมนี้เลเวลเลเวลตันประมาณสี่สิบห้านะครับผมก็ผมเป็นผู้เล่นอัลฟาก็จริง แต่ว่าเขาได้ทำการรีของคือรีทุกอย่างก็หมดเลยนะผมก็เลยว่าต้องเอาฟาร์มใหม่พร้อมพวกคุณนั่นแหละนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็พอมีประสบการณ์ในการเล่นอยู่แล้วเนาะก็เลยว่าฟาร์มเร็วกว่านิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> คนคนอาจเก่งกว่าผมก็ได้นะโอเค แต่ว่าผมจะบอก trick เทคนิคในการฟาร์มผมก่อนละกันว่าฟาร์มยังไงให้ไวๆนะครับผมก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ในเกมนี้เลยก็สามารถดูผมได้เป็นแนวทางก็ได้นะครับผมโอเค อธิบายอย่างแรกนะครับ เริ่มมานะครับผมเกมนะครับ จะมีให้เราเลือกหมดสี่คลาสนะครับผม อันนี้เป็นดาบเริ่มต้นนะครับ ดาบแบบดาบดาบดาบเริ่มต้นโง่ๆเลย อันนี้คือดาบใหญ่นะครับ อันนี้คือคาตานะนะครับย้ำว่าดาบดาบธรรมดากับคาตานะนี่มันคนละอย่างคาตานะคือคาตานะนะครับโอเคเข้าใจนะ อันนี้ก็คือดาบคู่นั่นเอง ซึ่งเป็นสายเติมนะครับโอเค แล้วก็ skill เห็นไหมเนี่ย skill ถ้าเป็น skill level หนึ่งเห็นไหมเนี่ย skill level หนึ่งพวกพายุ heal อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไหมเห็น heal ไหมไอ skill heal เนี่ยแนะนำว่าต้องอัพให้ถึงห้าดาวให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่า heal เนี่ยมันสามารถเอาไปใส่ได้กับทุกคลาสเลยไม่ได้แบบทั้งเป็นแบบดาบใหญ่ คาตานะก็ใส่ได้ ดาบคู่ก็ใส่ heal ได้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมคือ heal เนี่ยสามารถไปได้ทุกรูปแบบเลยนะว่าอัพ heal ก่อนละกัน ซึ่ง damage ต้นเกมเรามันแรงอยู่แล้วนะ ถ้าไม่แรงก็ไปหาซื้อดาบนั่นนะครับ แค่จบเลยนะครับ skill skill นะครับแนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันนะ skill เอ่อคือจะมีเรื่องสองสายคือดาบเล็กแบบเนี้ยนะคนแบบแบบดาบเล็กเนี้ยมันจะตีไว ตีไวนะครับ แต่ว่าจะตีแบบค่อนข้างเบานะ ถ้าพูดถึงในการฟาร์มมอนนะมอนนะแนะนำว่าเล่นเป็นดาบใหญ่ดีกว่านะ ดาบใหญ่มันจะมี skill นี้นะครับนี่ แต่ว่า skill นี้เป็นเลเวลต้องตัวละครเนี่ยคือจะต้องเลเวลสิบห้าก่อนจะสามารถปลดล็อก skill นี้ได้ ซึ่งเป็น skill ปาดดาบไปข้างหน้า ซึ่งเป็นคลื่นวงกว้าง เอ โอ อี และ damage ประมาณ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายถึงว่าโคตรแรงนะครับ แต่ว่าต้นเกม ซึ่งผมต้นเกมนะ ต้นเกมเนี่ยผมมาทำการอัพอันนี้ก่อน ห้า ดาวนะครับเพิ่งเป็น skill ที่โคตรดีนะครับ ผมก็ลองให้ดูนะนะเป็น skill เริ่มต้นที่ดีมากนะครับ ดาบเล็กนะครับครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมซึ่งมันค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าเราไม่สามารถสู้มอนได้หรือสู้ boss ได้ก็สามารถ spam skill นี้ใส่ boss ได้นะครับ ชิวๆเลยนะครับผม โอเค หลังจากที่เราเนี่ยทำการหาดาบใหญ่มานะครับสักประมาณแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนคลาสนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะส่วนตัว เพราะว่าบางคนอาจจะเลยแบบเล่นดาบเล็กจนจบเกมได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนคลาสตอนเลเวลประมาณ สิบห้าสิบหก นะครับ เพื่อจะไปเล่นเป็นดาบใหญ่นะครับ เพราะว่าดาบใหญ่บอกว่ามันแรง มันแรงมากๆนะครับ โคตรแรงนะครับ และ skill ที่อัพมาคือ skill เนี้ยคือแบบเห็นปะเนี่ยวงกว้างมากๆนะครับ โอเคหมู <laughs> ไอ้เหี้ยหมูตายเลยสัสโอเค ประมาณนี้ผมสำหรับการเลือกคลาสนะครับ ก็แล้วแล้วก็แล้วแต่ชอบนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม วิธีการฟาร์มนะครับ วิธีการฟาร์มนั่นก็คือเอ้ยเคี่ยวหมูป่า <laughs> เก็บก่อนเลย อ่ะ ให้เราฟาร์มตรงนี้นะครับผม เลเวลสองพอนะ ย้ำว่าเลเวลสองพอนะ จากหนึ่งถึงสองพอนะครับ แล้วเราก็ให้เราไปตรงนี้นะครับนี่ หรือว่าจะฟาร์มถึงเวลสามเลยก็ได้นะครับ แต่ว่านะว่าเวลสองพอเนาะ เวลสองไปปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้นะ มันจะมี เอ็น พี ซี เอ่อ มันจะมี เอ็น พี ซี ใช่ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะ นี่ ตรงถ้ำตรงนั้นนะครับ น่าต้องใช้เลเวลประมาณสองขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วนเลเวลสามเนี่ยทุกคน คือตัวนี้ทุกคน ของทุกคนเนี่ยถ้ำอย่างเนี้ยมันจะปิดอยู่ใช่ไหม ให้ทุกคนนะไปทำ quest กับตัวนี้ก่อนนะ ต้องรับเป็น quest เลเวลสามแบบนี้นะนี่ อันนี้ก็ผมทำไปแล้วเนาะไม่ว่าติ๊กถูกแล้วนะครับ ก็ทำการเนี่ยฟันเลเวลสองไปปุ๊บนะขึ้นมาสามปุ๊บแล้วก็มารับ quest เลยครับนี่ รับไปเนี่ยทุกคน ตอนนี้เนี่ยมันก็จะปลดล็อกนะครับ แต่ว่าเราทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ ถึงปลดล็อกนี้นะครับนี่ก็เข้าไปนะครับผม ก็ในถ้ำนะครับ ก็จะมีแร่ให้เราขุดด้วย ซึ่งแร่ทุกคน แร่ในเกมนี้นะครับ มันเราไม่สามารถใช้แร่เดียวกันได้แบบว่า อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นผมใช้ดาบ สมมติว่าผมใช้ดาบเป็นเล่มนี้นะ ซึ่งเอ้ย เล่มนี้นะครับเล่มนี้กันนะ ซึ่งเป็นดาบประมาณ boss เอ่อ boss หมูป่าก็ประมาณแบบโซนสามโซนสี่นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้แร่ เราไม่สามารถใช้แร่โซนหนึ่งไปบวกดาบโซนสี่ได้แบบนี้ไม่ได้นะต้องแบบดาบโซนสี่ก็ต้องใช้หินโซนสี่นะนะถึงจะตีบวกได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะเข้าใจตรงกันใช่ไหมไม่งงใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับแบบ แบบประมาณนี้นะครับก็วัตถุดิบ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมีดาบขายด้วยแล้วว่าดาบไม่ต้องซื้อนะโดนเปลืองตังค์นะครับอ่ะให้เราทำการเปิดกล่องนะเปิดกล่องนี้ก็จะได้ดาบมาด้วยนะครับ ส่วนชุดเกราะแล้วแต่ซื้อนะครับแต่ว่าตังเกมนี้แนะนำว่าเก็บไว้เยอะๆนะครับผมเพราะว่า late game ผมคิดว่าน่าต้องมีการ trade ของกับคนอื่นซึ่งน่าจะค่อนข้างใช้ตังค์มหาศาลในการแบบว่าหาของให้ดีให้ตัวเราเองนะครับก็นะว่าซื้ออันที่จำเป็นเท่านั้นนะครับแบบว่าเราขาด damage ดาบเก่าเราไม่ค่อยแรงเลยว่ะพี่ชายก็สามารถซื้อได้นะครับผมแต่ว่าอย่าซื้อมันแพงเกินนะแบบประมาณพอเพราะว่าดาบยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว มองอะไร ไอ้นี่มึงมองอะไรไม่เคยเห็นหมาไอ้น้อง หมาเท่ไหม <laughs> โอเคผมอันนี้ก็เป็นที่ ที่เอา passive นะ passive นะอันนี้ passive นะครับ passive ก็มีวันนี้นะผมเดี๋ยวค่อยอธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับเป็นการตีบวกนะครับ เห็นไหม ต้องตีบวกเท่านั้นนะครับตีบวกตีบวกตีบวกนะครับเห็นไหมมันจะได้หินคริสตัลไม่เหมือนกันนะของแต่ละโซนนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่เอาไว้ทำสัตว์เลี้ยงนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นตอนอัลฟาหรือเบต้านะครับ อันนี้คือผมเล่นตอนอัลฟาหรือเบต้าก็สามารถได้ตรงนี้แบบฟรีๆนะเรียกว่าฟรีนะครับมานี่ฟรีนะ โอเคแต่ว่าผู้เล่นใหม่ที่ไม่ซื้อเกมมาก่อนอันนี้ก็สามารถมา craft ได้จากตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการซึ่งมันหาย มันหายง่ายนะอันเนี้ยหาง่ายมากๆนะครับผมก็ อ่าเราผมมีอันไหนครบบ้างเนี่ย <laughs> ไม่ไม่มีไม่ครบสักอย่างเลยอะชีวิตกู นะครับเออแต่ว่าแต่อย่างเนี่ยมาใช้แค่สิบอันนะครับสิบอันสิบอันนะซึ่ง ในการทำพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้ผมว่าทำไม่ค่อยยากนะนี่ไงเห็นไหมไออันนี้ผมอันนี้กวางมูใช่ไหมอ่ะผมสามารถ craft ได้เอา craft ดูแล้วกันราคา สองพันห้าร้อย นะครับ ปั๊บ อ่าอีคลิปไอเก็บก่อนแล้วกันนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้กระเป๋าก่อนแล้วกันทุกคน อ่ะหลังจากเราได้กวางมาแล้วมาเนี่ยนะ speed speed สามสิบเอ็ดแต่ว่าอันนี้ผม speed สี่สิบแต่ว่าอ่ะลองใส่ดูแล้วกันนะครับผม ใส่กวางนะครับ อ่ะ แล้วก็วิธีการขี่อันนี้ผมในคอมนะกดเลขสามนะครับเป็นไง ไอ้เหี้ยสภาพกูแม่งไม่ไหวเลยวะ ก็ในการ <laughs> ก็เหี้ยว่าคือในการ craft แต่รอบด้วยมันเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการวิ่งด้วยไหมตามทั้งหมดสี่สิบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นขนาดย้ำว่าเป็นขนาดใหญ่นะแบบตัวจะใหญ่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าผมน่าจะให้กวางตัวเตี้ยมานะ ไอเวนเนี่ย ตัวโอ้น้องโอ้สภาพนะครับโอเค เปลี่ยนหมาป่าเหมือนเดิมดีอยู่แล้วนะครับผม อันนี้น่าจะสามารถ trade ให้คนอื่นได้ด้วยนะผู้สัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวถ้าผมเจอคนที่เป็น เอฟ ซี ใน map ก็มาพิมพ์กันได้นะผมจะแจกอันนี้ฟรีให้เลยนะครับย้ำว่าแจกฟรีเลยนะเอาไปขี่ได้นะครับถ้าเจอกันในเกมนะมามาขอกันได้นะครับเพราะผมไม่น่าจะให้ใช้อยู่แล้วนะครับ <laughs> เพราะผมใช้หมาป่านะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมี quest ตรงนี้นะ ให้เราทำการฟาร์มไปนะครับจนประมาณเลเวล เลเวลนะเลเวลห้านะแล้วก็ทำ quest ปลดล็อกเมืองไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนั้นอีกตรงนึงใช่แล้วก็ผมลืมไปนะเผื่อเผื่อใคร อยากจะแบบขี้เกียจวิ่งก็สามารถมา save ได้มีคริสตัลตรงนี้นะนี่คริสตัลมันสามารถ save แล้วก็ พา teleport ได้เลยนะแต่ว่าต้องไม่เคย save ก่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบนะครับถึงจะไปได้นะโอเคนี่ครับอ่ะอันนี้ก็ เอ็น พี ซี นั่นก็มันที่ที่โปรดักมีอะไรนะ ก็ทำการวิ่งมาด้วยครับ โซนนี้นะครับผมโซนป่าไม้เนี่ยก็จะมีจุดเกิด boss ด้วยแล้วก็จะเป็น boss boss หมีนะ boss หมี boss หมีใช่ boss หมีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมพาไปนะ ถ้าถามว่าโหดไหมก็ไม่โหดนะครับตัวกิกกี้ <laughs> แต่ภาพเวลยี่ห้านะครับแต่ boss เวลสิบ อืมดีจริงนะครับ เอาใช่นะครับแล้วก็อันนี้ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในเกมนี้คือตรงนี้นะครับจะเป็นโซนที่มอนจะเกิดเยอะมากนะครับเป็นอีเวนต์อ่าอีเวนต์ในการฟาร์มซึ่ง เสือกอะไรเนี่ย อืมซึ่งมันเป็นอีเวนต์ในการฟาร์มวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นี่กดไปเลยนะครับ กดปั๊บแล้วก็รอมาสิบวินะครับผมมันก็จะมี monster นะครับออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแบบเยอะมากๆมาสิบตัวได้นะครับผม มาสิบตัวนะ นี่ครับแบบนี้แล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับ ปับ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 เป็นจุดฟาร์มที่ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน โอเค เออผมลองนี่แล้วกันผมลองผมลืมบอกเลยทุกคนเผื่อเผื่อใครที่ ที่ไม่เออเผื่อใครที่ไม่เล่นเกมนี้นะคือ quest เนี่ยทุกคนเนี่ยวันนี้ผมรับ quest เมืองสองนี่หว่านี่นะ คือถ้าเป็น quest ของเกมนี้นะครับเราไม่ คือเราไม่ต้องแบบว่าวิ่งวนวิ่งวน quest นะคือเราฟาร์มต่อเรื่อยๆเลยนะคือเราสามารถฟาร์มต่อ quest เดิมเนี่ย ได้ยาวๆเลยนะครับอืม วิธีการทำก็ประมาณนี้ผมลองดูนะอันนี้ผมลืมบอกไปเลย <laughs> แล้วทีครับลืมบอกเลยอันนี้ สำคัญมากนะครับลืมบอกอ่าเช่นผมจะลองรับนี่ดูแล้วกันนะครับ รับดูสัก quest แล้วกันนะ โอเค อ่ะให้เราข้ามหมีนะครับห้าตัว หมีห้าตัวนะครับ ปั๊บ เอ่อ สวัสดีหนุ่มสวัสดีหนุ่มนี่ตายเลยตายเลยไอ้น้องตายเลย เอ้ยไอ้นั่นโดนหมีไล่ไอ้นั่นโดนหมีไล่ไอ้คนโดนหมีไล่นู้นไอ้คนโดนหมีไล่เหี้ยอะไรวะน่ะ อ่ะปาดนะครับเออผมไม่เจอตัวใหญ่แล้วใช่แล้วก็เกมนี้ครับมันจะมี monster ที่แบบว่าตัวใหญ่ผิดปกติซึ่งมันจะได้ของดีขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่เจอเลยเลยไม่ได้พูดถึงนะนะ เออใช่มันไม่เจอจริงๆตัวใหญ่นะครับ โอเค นะครับเห็นไหมปาดไปตายปุ๊บเอาเฮียไม่ตายครับประมาณนี้ไหมทำการกดเสร็จสิ้นภารกิจปั๊บนะเห็นไหมแล้วมันก็ถามว่าเราทำ quest นี้ต่อไหมก็ทำการกดทำต่อเลยแล้วกันนะเราว่าเราอยากจะฟาร์มต่อก็สามารถกดทำต่อได้เลยคือไม่ต้องวิ่งไปรับ quest จากตอนนั้นนะมันมันเสียเวลานะครับก็ทำการกดได้ตรงนี้เลยนะง่ายๆนะครับประมาณนี้โอเคอ่ะเราไปดู boss ต่อนะครับลืม <laughs> เกือบลืม boss เลยดู boss ต่อนะครับ boss ตัวนี้ก็จะมีโอกาส drop เป็นดาบกับชุดเกราะนะครับนี่ดาบเล่มนี้นะครับผม โอ้ย นี่ครับ boss อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมขอไม่ตีละกันนะครับผมขี้เกียจตีเสียเวลาคลิปกูนะนะครับเนี่ยก็เราเข้ามานี้ยืนประมาณสิบวินะครับผมสิบวิหรือหนึ่งนาทีนะครับนี่ครับเนี่ยมันก็จะมี boss เกิดแบบนี้นะครับ แล้วก็มึงก็ตายซะไอ้พวกในนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ ต่อไปอะไรดีอะต่อไป ต่อไปอันนี้โซนนี้คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคงเสร็จแล้วนะอ่ะต่อไปเป็นโซนต่อไปนะครับผม ผมขอเรียกว่าโซน golem แล้วกันนะครับโซน golem อ่ะก็จะมีหินให้เรา save อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ทำการ save ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ golem นะครับเอ่อ quest golem ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับผม let's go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  ไปน้อง ไปแล้วครับน้องไปน้องมี วิ่งเลยวิ่งเลย เนี่ยผมตรงนี้นะครับก็ทำการ save ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาทำการรับ quest ตรงนี้นะครับฟาร์มไปจนถึงเลเวลเท่าไหร่สิบห้าหรือเปล่าไม่ใช่สิเยอะไป เอ่อประมาณเลเวลสิบนะครับก็ หลังจากเลเวลสิบเนี่ยทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับก็สามารถเข้าไปเลยนะ เข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็เจอ เอ็ม ซี นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะฟาร์มนานหน่อยนะครับฟาร์มมาอีกประมาณห้าเวลนะ จากเวลสิบใช่ไหมจากเลเวลอู้สิบสองเลยเหรอเออลองฟาร์มมันโอเคคือเราต้องฟาร์มจากไอ้ golem เราต้องฟาร์ม golem เนี่ยจนถึงสิบสองตรงนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงสิบห้านะครับ หลังจากสิบห้าทุกคนให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ในถ้ำนะในถ้ำนี้เนี่ยก็จะมี boss หมาด้วยซึ่งผู้เล่นใหม่ที่อยากจะโซโล่เนี่ยครับไม่มีปาร์ตี้นะ อย่าหาทำนะครับต่อให้คุณชนะก็จริงแต่มันจะเสียเวลาชีวิตชิบหายนะเอาเวลาตี boss ของคุณเนี่ยไปฟาร์มดีกว่านะครับ คุณอาจจะมีโอกาสได้ของก็จริงแต่ว่าถ้าคุณตีนานมากๆ boss ตายก็จริงแต่ว่าคุณไม่ได้ของแบบพอใจคือมันก็เกลือเอาง่ายคือเกลือถ้าเกลือคือไม่เสียเวลาฟาร์มเชี่ยๆนะครับนะว่าถ้ามาเป็นปั๊บนี่ก็แนะนำให้ตีแต่ว่าถ้ามาแบบคนเดียวโซโล่ก็อย่าตีนะครับต่อให้คุณไหวก็ตามเลยจะตีเสียเวลานะครับผม อุ้ยนี่ไงตัวใหญ่นะครับ อย่าไอ้น้องพี่กดดาว โอเคมาตรงนี้นะครับผม แสงสว่าง แสงสว่างไอ้เหี้ยนะครับนี่ตรงนี้ก็มีหินที่ไว้ save นะครับแล้วก็อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบพวก safe zone เนาะสามารถซื้อของอะไรได้นะครับ ซื้อของซื้อของแบบนี้ก็จะเป็น quest นะ Quest ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องฟาร์มนานมากๆนะครับ ตั้งแต่เลเวลสิบห้านะครับสิบห้านะ สิบห้าจนถึงประมาณยี่สิบเลยนะครับผม หลังจากที่เราเนี่ยทำการเลเวลยี่สิบไม่ใช่ไหมครับทุกคนนะตรงมาเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาฟาร์มค่อนข้างนานนะเวลห้าคือเวลเกมนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นแรกๆอาจจะขึ้นไวหลังๆไม่ขึ้นช้ามากนะครับผม เวลห้าที่ถือว่าเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเวลมันขึ้นช้านะครับ ไปตามมานะครับผม อาจจะไกลหน่อยนะแนะนำว่าลองไปฟาร์มหา golem ไม่เอา golem มาขี่หาหมาป่ามาขี่อะไรเงี้ยมันก็จะไว ที่อะไรวะข้างหลังกูเนี่ย <laughs> มันตามมาทางใหม่นะ ไปน้องขึ้นมาข้างบนนะครับมันก็จะมีทุกคนก็สังเกตจะมีเสาตรงนี้นะครับผม วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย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  โยโยโย โอเค จึ๊บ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 ไปจึ๊บไปจึ๊บไปจึ๊บพี่มาแล้วน้อง พี่มาน้องเนี่ยผมนี่ก็ไปหินไว้ save นะครับอ่ะแล้วก็ทำการคุยตัวนี้นะครับ เลเวลยี่สิบนะ ยี่สิบไปทำ quest เสร็จนะครับประตู tower ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นมาตอนแรกเนี่ยมันจะปิดอยู่นะแต่ว่าหลังจากเราทำเสร็จหลังจากที่เราทำ quest เสร็จเนี่ยคนก็จะเปิดนะครับโอเคนี่ก็จุด save นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น quest นะ ตรงนี้นะครับผมฟาร์ม ฟาร์มจนถึงเลเวล ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามน่าจะประมาณยี่สิบสามนะครับผมตรงนี้ยี่สิบสามนะ หลังจากที่เราฟาร์มยี่สิบสามเสร็จเนี่ยทุกคนให้ทุกคนไปตรงนี้นะครับอันนั้นว่า คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะฟาร์มตรงนี้เลยนะให้ประมาณเลเวลยี่สิบสี่ ยี่สิบสามให้ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสามป่ะมันจะมี quest ให้เปิดประตูอยู่นะแต่ว่าผมจำได้เวลเวลเท่าไหร่นะ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนไปฟาร์มตรงงูนะเพราะว่างูเนี่ยทุกคนงูไม่ได้โหดนะแต่ว่า มอนที่มันฆ่าคือปกติเนี่ยปกติ quest เนี่ยมันก็จะแบบให้เราฆ่าแค่ห้าตัวเนี่ยแต่ว่าไอ้ quest งูเนี่ยทุกคนไม่ฆ่าเราไม่ไม่ไม่เราฆ่าถึงสิบตัวนะซึ่งมันค่อนข้างเสียเวลานะครับถ้าคุณไม่คิดจะทำแบบว่า ถ้าคุณไม่คิดว่าจะทำแบบสัตว์เลี้ยงงูก็อย่าหาตีงูนะครับมันมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับผม เนี่ยนะ quest quest ธรรมดาเนี่ยคือให้ตีห้าแต่ว่างูเนี่ยไม่ให้ตีสิบนะครับ แม่งเก็บตั้งห้าตัวถือว่านานอยู่นะ โอเค แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ไม่ค่อยต่างกันนะครับไอ้ตรงนั้นก็ประมาณเจ็ดร้อยนะงูก็ประมาณเจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับต่างแค่มาสัก ยี่สิบ สามสิบ อี พี ครับมันก็ไม่น่าต่างกันมากนะครับผมนิดเดียวนะ ฟาร์มนั้นดีกว่าง่ายกว่าเยอะนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากฟาร์มงูไปทำแบบว่าสัตว์ขี่เป็นงูก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะครับมันเสียเวลานะ มันตีเยอะเกินนะครับ โอเค ตามมาเลยนะผม ป้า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  ตรงมาเลยครับ ตรงไหนมีสะพานนะครับตรงไปเลยนะ อันนี้คือ trick ง่ายๆนะครับเผื่อหลงทางนะตรงไหนมีสะพานไปเลยครับ แค่นั้นแหละนะครับผม โอเค ปั๊บ ปั๊บ ไอเบิลไปเลยเบิลไปเลยเบิลวิ่งเลยเบิล เอาครับนี่มีกล่องเลยนะเผื่อเก็บกล่องได้นะครับ ไปเลยเบิลไปเลยเบิล วู้ วู้ วิ่งไปเลยเบิล เฮ้ยใครฟ้าบุญอะ ว่าตัวนี้ตัวละครนะมัน <laughs> ตัวละครตัวละครไม่คนเล็กเลย ถ้าการเราสามารถปรับตัวละครได้นะครับตรงนี้นะเห็นไหมปรับได้นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมนะครับแค่เท่ขึ้นหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็มาเห็นเอาไว้ save นะครับผมก็ save เรียบร้อยนะแล้วก็คุยอะไรเนี้ยประมาณเวลยี่สิบสองยี่สิบสามป่ะ อ๋อนี่ครับประมาณเวลยี่สิบสองนะครับผม แล้วก็เราสามารถปลดล็อกประตู boss ได้ตั้งแต่เวลยี่สิบสามขึ้นไปนะครับ นี่ครับผม หลังจากที่เราไปทำ quest เสร็จแล้วในคนประตูก็จะเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการไปตี boss นะครับและ boss นี่ก็จะเป็น boss ตัวสุดท้ายแล้วนะครับในการไปโลกสองนะคือเราต้องฆ่า boss ตัวนี้ให้ตายก่อนหนึ่งรอบอย่างน้อยหนึ่งรอบนะถึงจะปลดล็อกโลกสองให้เราไปได้นะครับผม นี่ครับ let's go พี่หมาน้อง สวัสดีครับสุดหล่อฟูสวัสดีครับสวัสดีครับฟู สวัสดีครับเอ้ยมีคนตีด้วยเหรอสวัสดีครับฟูสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเออใกล้เกิดยังไงถ้าใกล้เกิดเราลองตีดูตัวก็ได้มั้ง ที่เออยี่สิบเก้าวิ อ่ะงั้นผมขอลองตีครับตัวแล้วกันนะครับเป็นการ สาธิตนะครับผม อันนี้มีกี่คนมีสามคนนะครับ เฮ้ยชุดพวกนายนี่ก็ดูดีอยู่นะแต่ว่าชุดเรามันดีกว่าโทษทีอ่ะ <laughs> นี่ผมชุดคือชุดที่ผมใส่นะครับเนี่ยก็คือชุดนี้นะนี่เห็นไหม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ชุดผมใส่นะอุ้ย ตกใจหมดเลย ฟัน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  ผมว่า boss ตัวนี้มันตีง่ายนะ แม่งตีง่ายกว่าไอ้ boss หมาเยอะ boss หมาแม่งตีติดไฟโคตรแรงนะครับ boss นี้ยังง่ายนะผมว่าง่ายกว่าหมาเยอะนะครับถ้าตี boss หมาไปตีหมูป่าดีกว่านะครับหมูป่าแม่งตีง่ายกว่าหมาเยอะนะครับ โช โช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 ฟอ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  โชฟอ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  สามวิธีคือพลังน้อง บอกว่ามาปาร์ตี้นี้โคตรสบายทุกคน ช่วยกันตีได้นะครับ แต่ว่า damage เราต้องถึงนะไม่ใช่ว่าไปตีแบบแปะเดียวได้ของไม่ใช่นะคือ damage ต้องพอประมาณด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเบาเกินไปก็ไม่ดีนะ ต้องทำ damage พอประมาณนะถึงจะได้ของนะ เยอะเชี่ยวเชี่ยว ปับปับปับฟันเลยช่วงเชงช่วงเชงเสียงเกมไม่ได้เปิดทำเองน้อง เสียงเกมไม่ได้เปิดเย้ย อะไรอ่ะไอ้คนเยอะแยะตามกูไหมเนี่ย คนเยอะแยะมาตามผมทำไมฮะฟันเลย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  ฟันเลยฟันเลยฟันเลยเหลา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  ลงกูเหลาลงกูเหลาไงให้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 ลงกูเหลาไง โดนเหลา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 อืมเหลาเลยเฮ้ยหินเก็บหินเลยโอ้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 ย บัฟเลือดแล้ววิ่งใส่เลยไอ้น้อง ฟัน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 เรียบร้อยนะครับผม เอ๊ะฉันได้ของแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้ไม่ดูแฮะ ดาบไม่ได้ ชุดเกราะก็ไม่ได้ไอ้ดังก็ได้วัตถุดิบมาคืออันนี้นะครับผม <laughs> โอเคโอเค ก็โอเคอยู่นะครับผมอ่ะก็หลังจากที่เราทำการตี boss เสร็จนะครับผมวันนี้ก็จะปลดล็อกให้เราสามารถไปโลกสองได้นะครับนี่ครับไปโลกสองเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ Let's go เอาละคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ละกันนะครับผมนะใครอยากดูต่อก็เดี๋ยวทำให้นะขอฟาร์มก่อนละกันนะผม คลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ละกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกู ไอพวกนั่นเหรอ